โอ้โห เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า ในวันนี้ภูมิใจนำเสนอพริกเผานรกสูตรแป๊ะสุนนะฮะมันเป็นพริกเผาธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา แต่มันจะไม่ธรรมดายังไงก่อนอื่น ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเดอะแป๊ะสุน Official ด้วยนะจ๊ะ พร้อมแล้วยัง ถ้าพร้อมแล้ว intro มา และนี่คือวัตถุดิบง่ายๆในการทำพริกเผานรกสูตรแป๊ะสุนในวันนี้ดูแล้วมันจะเหมือนง่ายๆใช่ไหมวัตถุดิบมีแค่นี้เอง อันดับแรกที่เราจะทำพริกเผาก็ต้องมีพริกป่นในวันนี้ผมใช้1กิโลนะครับพริกป่น1กิโลก็ต้องมาคู่กับน้ำมันพืชประมาณ1ลิตร นอกจากนั้นก็ยังมีหอมแดงนะหอมแดงเนี่ยก็ประมาณ 40-50 หัวอันนี้แล้วแต่ชอบให้มันหอมแค่ไหนก็ใส่ลงไปใส่เยอะๆก็ได้ อันนี้ก็คือกระเทียมกลีบนะครับแล้วก็มีเกลือ มีอยู่แค่นี้เท่านั้นแต่ความไม่ธรรมดามันอยู่ตรงนี้ครับพริกป่นที่จะนำมาใช้นั้นพริกป่นที่ทางร้านผมคั่วเองนะที่เราต้องคั่วพริกป่นเองเพราะว่าเราจะไม่มีสิ่งอื่นมาเจือปนอย่างเช่นเราจะไม่มีก้านเราจะไม่มีใบมันจะได้เป็นพริกขี้หนูที่เอามาป่นเนี่ยแท้ๆนะครับเขาเรียกพริกขี้หนูแห้งในวันนี้ผมใช้ยอดสนนะครับวันนี้นะผมใช้ยอดสนซึ่งจะเป็นพริกที่จะค่อนข้างที่มีราคาแต่มันจะให้รสชาติที่เผ็ดแต่ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับเราต้องนำหอมแดงนี่นะ ใส่ครกนะครับแล้วก็กระเทียมกลีบนะครับแล้วเราก็ทำการตำในที่นี้นะครับตำพอแตกนะพอหยาบไม่เอาละเอียดนะครับเดี๋ยวมันจะเละเกินไปให้ตำพอที่เขาแตกตัวเอาละเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะ แล้วผมมาตำกันก่อน เอาละครับ ตำพอแตกนะให้มันพอหยาบนะแต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดนะมาดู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 มันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันยังจะเป็นทรงอยู่นะเอาละเสร็จปุ๊บเราก็ทำการวัดใส่ภาชนะเราได้เลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมพอแหลกอะนะครับ ไม่ต้องถึงกับละเอียดจนเละนะไม่เอานะเอาแค่นี้พอแหลกนะครับนี่เห็นไหม แนว โอเค เอาละนี่จะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันในที่นี้อย่างที่ผมบอกนะครับพริกป่น1กิโลน้ำมันก็ประมาณ1ลิตรเทลงไปเลย ใครที่ชอบให้มันเยิ้มๆนะครับให้มันมีมันเยอะๆจะใส่มากกว่า1ลิตรก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะใส่อยู่ประมาณ1ลิตรเพราะว่าต้องการให้มันพอดีพอดีนะครับไม่ต้องการให้มันเยิ้มเกินไปเอาละยังไม่ได้จุดไฟนะครับ อันดับต่อมาเราก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปเลย แหนเอาละใส่ลงไปแล้วก็ทำการจุดไฟ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับในการที่จะเจียวหอมแดงกับกระเทียมในครั้งนี้เห็นไหมในช่องผมเนี่ยนะเคยสอนเจียวกระเทียมไปแล้วนะครับเคยสอนเจียวหอมแดงไปแล้ววันนี้รวมกันเลยเห็นไหมนี่ทั้งหอมทั้งกระเทียมก็เจียวไปพร้อมๆกันเลยนี่เคล็ดลับนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะมันจะหอมได้อารมณ์นะครับไม่ใช่ว่าจะมีเผ็ดอย่างเดียวเอาละเราใช้เวลากับเขาสักครู่หนึ่งการเจียวหอมกับกระเทียมเนี่ยนะครับเราต้องหมั่นคนเขานะหอมแดงเนี่ยเขาจะมีรสหวานเพราะนั้นมันจะไหม้ได้ง่ายเพราะนั้นเราคอยหมั่นเจียวเขาอยู่ตลอดเวลานะครับคอยคนเขานะครับเขาจะได้ไม่ไหม้จนเกินไปนะครับอันเนี้ยเกือบจะได้ละ เริ่มที่จะเหลืองแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มจะเหลืองแล้วพอมันเริ่มเหลืองนะครับเราก็ทำการเบาไฟเขาลงมาสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ทำการใส่พริกป่น1 กิโลลงไปเลย โอเคตอนนี้เราก็ต้องรีบคลุกเคล้าเขาก่อนนะครับนี่เพื่อให้เขาซึมซับน้ำมันเข้าไป พริกป่นผมบอกแล้วว่ามันเผ็ดพริกยอดสนนี่มันสุดยอดนะครับ จ้าเจ้ยอ่ะ กว่าลูกค้าจะได้ทานนะครับลำบากนะเนี่ยนี่เราคลุกเขาจนซึมซับน้ำมันไปหมดแล้วนะครับเอาละร้านผมเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพริกป่นถั่วแล้วก็กระเทียมที่ร้านผมเนี่ยเจียวเองหมดเลยนะอย่างพริกป่นเนี่ยนะลูกน้องนี่แย่งกันเลยนะแย่งกันเจียวเลยนะ
เขาจะแย่งสูตรกันนะพ่อเนี่ยเขาจะแย่งกันอ่ะ
ก็ไม่รู้นะเห็นมันแย่งกันอ่ะอีกคนนึงก็บอกแกคั่วเดอีกคนก็บอกแกคั่วเดอีกคนก็บอกแกคั่วแกคั่วฉันไม่คั่วแกคั่วเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่นะเขาเรียกว่าเกี่ยงกันแล้ว
เอาเหรอเขาเรียกเกี่ยงกันเหรอเฮ้ยโถเราก็หลงดีใจนึกว่าเขาแย่งกันหลังจากที่มันหอมแล้วนะ เราก็ใส่เกลือลงไปเลย อยากจะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรนะเพราะว่าแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ของสูตรที่ร้านแป๊ะสุนเราเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ชูรสนะครับเอาละเห็นไหม นี่ เราก็ทำการคั่วเขาพลิกกลับไปกลับมาคลุกเคล้าเขาให้ทั่วนะครับเพื่อให้ความเค็มเนี่ยมันไปกระจายอยู่ทั่วทุกอนูของพริกเผาใครชอบที่จะน้ำมันมากกว่านี้เยิ้มๆก็ได้เช่นกันนะครับแต่สำหรับที่ร้านผมเนี่ยผมชอบจะให้มันหมาดๆประมาณนี้เพราะว่าเวลาที่ใส่เนี่ยมันจะ ไม่ สกปรกนะครับไม่เลอะไม่ย้อยเมื่อมันทั่วดีแล้วนะครับเห็นไหมก็ทำการ ปิดไฟโอเคแล้วเราก็ทำการเกลี่ยเขาให้เขาทั่วๆกระทะนะครับนี่อย่างนี้เขาจะได้ไม่ไหม้ไฟจนเกินไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหอมกระเทียมเนี่ยเขาจะไหม้ไฟเห็นไหมนี่เขาต้องมีเคล็ดลับนะเห็นไหมเดี๋ยวเขี่ยให้มันกระจายกระจายนะครับเพื่อจะให้เขาได้คลายความร้อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปบรรจุใส่ภาชนะเราได้นะครับนี่เห็นไหมเราเขี่ยให้เขาคลายร้อนนะเอาละนี่ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆสำหรับพริกเผานรกสูตรแป๊ะสุนเดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงเราไปตามไปดูกัน เสร็จแล้วครับกับพริกเผานรกสูตรแป๊ะสุนนี่พริกเผานรกผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะนี่คือที่ร้านผมเนี่ยพริกเผาเนี่ยนะจะเอาไว้ใส่กับบะหมี่ต้มยำบะหมี่เป็ดตุ๋นนะครับใส่เพื่อที่จะเพิ่มรสชาตินะคิดดูอร่อยไม่อร่อยอ่ะหลังๆลูกค้าผมอ่ะไม่ซื้อบะหมี่ต้มยำกับไม่ซื้อบะหมี่เป็ดผมแล้วนะจะมาขอซื้อแต่น้ำพริกเผาอย่างเดียวอ่ะโอ้ยตายตายตายซื้อบะหมี่ไปบ้างก็ได้นะครับแหมช่วงนี้ยิ่งขายไม่ค่อยจะดีอยู่นะเนี่ยโควิดนะครับเนี่ยเอาละ10 ปากว่าไม่เท่ากับตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ากับลงมือชิมเอาละมา นึกว่าผมจะชิมใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ชิมดีกว่านะครับก็พริกก็คือพริกเนาะนะครับนี่ก็คือพริกเผานรกสูตรแป๊ะสุนนะครับไปลองทำกันดูง่ายๆทำขายก็ดีนะเนี่ยตอนทุกวันนี้ที่ร้านผมก็มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะและใครที่อยากจะมาชิมบะหมี่แป๊ะสุนนะก็ search ไปที่นี่เลย Google Map พิมพ์ว่าบะหมี่แป๊ะสุนนะครับก็จะมีแผนที่ให้มาได้โดยง่ายนะถ้าชอบในคอนเทนต์ของเราฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะแล้วก็ติดตามพวกเรา เดอะแป๊ะสุน Official ได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok ละได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังลาละจ้า